ตลาดชัชวาลคลอง 7ที่เด็ดของเรามากมี แม่ค้าอัธยาศัยดี คัดสรรมาเป็นอย่างนี้ขอเชิญน้องพี่เชิญมาเชิญมาเชิญเข้ามาเชิญเข้ามาสนามาเพื่อคุณ จอดรถสะดวกสบาย หลากหลายสินค้าเพื่อคุณช่วยกันสนับสนุน
ช่วยกันสนับสนุน
ตลาดเพื่อคุณคลอง 7ชัชวาลตลาดเพื่อคุณและคลอง 7ชัชวาล พี่ชัชวาลรูปหล่อต้อนรับด้วยความจริงใจ รีบมารีบมาเร็วไว คุ้มค่าคุ้มราคากว่าใครตลาดยุคใหม่ทันสมัยสะอาดตาเชิญเข้ามาเชิญเข้ามาเชิญเข้ามาจะติดใจ โย่โย่ โย่โย่ซีฟู้ดละหมูเห็ดเป็ดไก่ละหอยตัวใหญ่ๆจากทะเลกันสดสด ขายส่งละกันเป็นคันรถเลือกกันไม่หมดถูกใจถูกใจมังคุดละมุดส้มโอลูกโตๆกิโลถูกๆของหวานและของข้าวของสดโอ้ยเต็มไปหมดถูกใจถูกใจไข่มดแดงหรือว่าแกงผักหวานโอ้ยของกินพื้นบ้านถูกใจถูกใจ เนื้อหมูแล้วจะเอาส่วนไหนถูกกว่าใครๆแหละไหนจักรวาลฟิตเนสโยคะก็มีมวยไทยไหมพี่ล่ะมีให้บริการของดีๆและเขามีมากมายให้ผมอธิบายทั้งวันก็ไม่หมด ต้องมาเห็นและต้องมาเห็นด้วยตาคุณลุงคุณป้าและคุณอาคุณหลานที่ตลาดละที่ตลาดชัชวาล ที่ตลาดที่ตลาดชัชวาลที่ตลาดชัชวาลชัชวาลคลอง 7
ไปลูกไปไปหาอะไรกินกันแล้ว
ตลาดชัชวาลคลอง 7ที่เด็ดของเรามากมี